ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่อง BANK BANK นะครับ ก็วันนี้เนี่ย ก็วันนี้ผมจะมาเปิดกาชานะครับผมก็มีตั๋วอยู่นิดหน่อย ก็เลยอยากจะเอามาเปิดเล่นสักหน่อยนะ เพราะว่าแบบผมไม่ได้คิดจะรอเพิ่มโอกาสเลยอยู่แล้วนะ ก็มาเปิดเล่นสักหน่อยนะ ก็เห็นหน้าทีมผมเปลี่ยนไปอีกแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากผมปรับไปเรื่อยๆครับทีมไหนลงตัวผมจะใช้ทีมนั้นนะ ผมปรับไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะเอาบางแสงกลับมาใช้นะ ก็ลองดูเฉยๆนะว่าจะโอเคไหมแล้วก็โดเรนโจ นะครับเอาเอาเป็น ซี ซี นะครับ ตัว ซี ซี มาเล่นบ้างนะครับ ก็อยากรู้นะครับ เพราะช่วงนี้ไม้โหดๆมันเยอะ พอไม้โหดเยอะเราก็ต้องเล่นไฟบ้างเนาะ เออนะครับ ทีมส่วนผมเนี่ยไม่ได้กลัวธาตุน้ำเลย เพราะว่าที่ผมไม่กลัวธาตุน้ำเพราะว่าตัวอย่างเอลซ่าหรือแบบเซซึน่าผมเนี่ย คือมีพลัง damage พอที่จะฆ่าเลยเพราะเป็นทั้งไหวพริบเป็นทั้งว่องไวอ่ะคือพร้อมฆ่าทั้งสายพลังทั้งสายว่องไวอะไรไปตรงข้ามได้เลยครับผมทั้งสายไหวพริบอะไรต่างๆเลย นะที่เป็นธาตุน้ำเนี่ย ล่วงได้หมดเลยนะครับ เจอสองตัวนี้ก็ผมก็เลยไม่ได้กลัวเท่าไหร่ผมก็เลยหยิบทางด้านของโดเรนโจแล้วก็เอลิสเอลิสที่หยิบมาใช้ได้อยู่เลยครับเพราะมีความความสามารถแต่โดเรนโจเนี่ยเอามาใช้เพราะว่าผมอยากจะลอง ชนนะครับ เอามาลองชนดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเปิดกาชากันเลย นะผมจะเปิดตู้ให้เพิ่มโอกาสนะครับผม เพราะว่าคือผมไม่ได้คิดจะเอาเจ้าตัวนี้นะเพราะว่ากบเนี่ยผมเอาไปยัดมูเยลลี่ซะแล้วนะครับ ก็ ถ้าได้มาเนี่ยมันจะจากที่รู้สึกดีใจมันจะรู้สึกเจ็บช้ำมากกว่านะครับ ว่าแบบกูก็ไม่น่าเอากบไปยัดเลยอะไรอย่างนี้นะครับผม เออเพราะว่าเรายัดเราต้องยัดให้สุดไงครับเพราะถ้ายัดไม่สุดมันจะแบบยังไง มันจะดูแบบใช้ลำบากนะครับ มันจะดูกึ่งกึ่งกลางๆนะครับ ผมอ่าได้เจ้ามูลพ่นสีมานะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ เพิ่งมาได้ไม่นาน แต่ว่าตัวที่ เรียกว่าเป็นตัวเกลือกาชาตัวใหม่ก็ได้เลย ตัวต่อไปครับ โคนี่บินลูกโป่ง ตอนแรกอะผมคิดว่าผมจะรอเพิ่มโอกาสแล้วมันจะเปิดนะแต่ว่าพอคิดอีกทีไม่เอาดีกว่า เปิดเปิดไปเลย เปิดทิ้งไปเลยนะ เออ เพราะว่า มันก็ดูดูจะไม่ได้ต่างกัน แล้วก็ตอนที่ผมเปิดเพิ่มโอกาสกับมาเปิดตอนนี้ผมว่าดูน่าจะไม่ได้ต่างกัน <laughs> เออ มันไม่ออกนะเวลาใครที่แบบมันไม่มีดวงที่มันจะออกให้มันก็ไม่ออกให้นะ เอาจริง อ่าไปต่อ ผมตั้งแผนแล้วว่าผมจะปั้นมูลเยลลี่ให้แม็กนะ อ่าแม็กเมื่อไหร่แล้วเจอกัน <laughs> ตามบี้ อ่า เฉมนักเวท เอาเลยครั้งนี้ว่ะไปเลย น่าจะ น่าจะความหวังริบหรี่แล้ว ไปกดข้ามไปเลย มันจะหมดละ อ่า เรียบร้อยครับ หมด เออ ก็ไม่มานะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ เพราะว่ามันโอกาสได้น้อยนะ เดี๋ยวไป พี วี พี หน่อยดีกว่านะครับ อ่า ผมอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ Master สอง Master หนึ่งนะครับ Master สองอะไรล่ะ นะครับบอก ก็หลังๆมาผมไม่ได้เติมแล้วไง เออคือ ก็เลยไม่ได้คิดมากนะครับ พอเราไม่ได้เติมเนี่ย เราก็จะไม่ได้คิดมากก็แบบ เอ้ย ไม่ได้ก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ได้เติมมาเริ่มสายฟรีครับ มันก็จะรู้สึกว่าแบบสบายๆนะ เออ ถ้าเติมเนี่ยมันจะรู้สึกอีกแบบนึง จะรู้สึกเกลือ จะรู้สึกว่าแบบเสียดายเนาะ แต่พอเราไม่เติมนี่แหละ <laughs> เฮ้ย แล้วอัพแร่ทำไรเนี่ย อ๋อ เกินไปมุ้ย โอเค ได้อยู่ โอ้ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้กลัวมันเลยนะ เจ้าบาวใหม่เนี่ย เพราะผมมีเจสแสงอยู่นะ ก็ ทดแทนกันได้ ใช้ว่าทดแทนกันได้เลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งตัวมันเนี่ย เหมือนกัน เป็นตัว damage เหมือนกัน แต่ว่าเจสสิก้าแสงเนี่ย มันจะครบเครื่องกว่านิดนึง เจ้าบาวล็อกมันจะตีหนักกว่านะครับผม รู้สึกว่าจะเห็นตำนานบางคนก็ปั้นมาใช้สองตัวเลยนะ รู้สึกว่าผมจะไปเล่นเจอมา เดี๋ยวขอไปดูหน่อย โอ้หนอนล่างนี้เลยเหรอ โอ้ คือกะเน้นแบบ skill ม้วนอย่างเดียวแล้วเนี่ย ใครเลยนะ ปั้น หนอนมาเล่นสองตัวเนี่ย เออไม่ใช่ดิ ปั้นเจ้า เจ้าบาวล็อกนะครับ หาไม่เจอแล้วนะ อ่า ลูเดียส ยังใช้ได้นะ เอาจริงที่ผมผมอยากใช้นะ แต่ว่าสล็อตทีมมันไม่เหลือให้ใส่แล้วนะ ค่อนข้างปวดนะ เอาจริงลูเดียสยังใช้ได้นะ ยังใช้ได้ ยังใช้โอเคเลย นะครับ ใช้มาแบบหยุดเวลานะ โอเค ผมเล่นอีกสักหน่อยดีกว่า เอาเล่นทีสักสองเกมแล้วกัน จ่ายสักห้าบี้ อืม ตัวบิน โอ้ คนไทย โอ้ รู้ <laughs> สึกว่าหลังๆมาเจอโทวะเซซึนะบ่อย แสดงว่า เดือนก่อนไม่เกลือกัน แสดงว่าเดือนก่อนเนี่ยแบบดวงดีกัน ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมก็ดวงดี <laughs> เช็คว่าดวงดีได้แหละ เออ มั้ง โอเค ผมตอนนี้จะเริ่มดองบี้แล้วนะครับผมก็ การจะดองไปจันทรานะครับผมก็ใครดองพร้อมๆผมได้นะ เออเราไปพร้อมๆกัน แพ้ได้เนี่ยตัวฝั่งตรงข้ามออกมาเยอะอยู่ แรกผมเริ่มเหนื่อยแล้ว ทีมฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าจะมีน้ำกับ อันนี้ออกมาเยอะนะ ต้องปล่อยเซซึนะกับเอลซ่าไปเยอะๆนะครับผมฆ่าน้ำมาก่อน ไป ไปเลย เอามาตาไป ให้ปล่อยโทวะหน่อยเดี๋ยวไม่มีตัวชน เอลซ่า ไป โอ้โห เฮ้ยสวยใบสวยใบสวยดันชี่ใบสวยเมื่อกี้ดันชี่น่าจะติดเกียร์น่าจะติดความสามารถเกียร์นะครับเมื่อกี้ใบยกแถบเลยเมื่อกี้ โอเคชนะได้นะครับ เกือบแพ้แล้วนี่อ่ะเอาจริง ทีมว่าแข็งมากทีมนี้เกียร์ดีมีคุณภาพสุดๆทีมเรานี่เกียร์โง่โง่ นะครับเสียเปรียบเขาอยู่แล้วครับ นะ ผมจะพยายามเปิดหา Ranger ดีๆไง มาที่สองแล้วขอดูทีมว่าหน่อยน่าจะเกียร์ไม่ธรรมดาโอ้ เจ๋งอยู่นะเจ๋งอยู่นะเอาจริง ไปต่ออีกสักเกม นะครับ โอ้โห เจอแต่แข็งแข็ง เจอแต่แข็งแข็งตึงๆสู้ยาก สู้ยากมาก อืม ความสามารถเกียร์ไม่ติดด้วย ถ้าติดนี่บอกเลยว่าใบยกแถบ พัดมาพัดกลับ ก็รัวขีปนาวุธใส่หน้าบ้านเข้าไป ต้องกะจังหวะดีๆนะคนที่แบบเล่นสายกดออโต้นี่คือต้องกะจังหวะกดขีปนาวุธอะต้องรัว รัวสขีปนาวุธรอเลยในจังหวะนั้นอะ ตอนพัดอะรีบรัวขีปนาวุธเลยรัวรอจังหวะหน่วงมันแล้วก็ยิงต้มไปหน้าบ้านมัน ถ้าใครขี้เกียจรอใครที่แบบทำไม่ชำนาญก็กดออโต้ออกก่อน โอ้ ไม่ธรรมดานะผมอยากได้นะสร้อยจันทราเนี่ยตอนแรกจะเติมอันนี้ไงแพ็กเกียร์แต่ว่าแบบไม่เอาดีกว่าเราเป็นสายฟรี <laughs> ก็ ไม่มีอะไรเยอะวันนี้มาเปิดกาชาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ได้ ได้อะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นนะครับผมก็ตามนี้ครับ เอาจริงๆนะกาชาแปดปียังดีกว่านี่เยอะเลย นะครับผม ก็ เกียร์ที่ผมใส่ให้กับ Ranger อ่าถ้าใครมีเพื่อนผมก็จะมาส่องได้นะครับว่า ผมติดเกียร์อะไรนะครับแต่ใครไม่มีเพื่อนผมเนี่ย ก็ เรียกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันซึ่งเป็น ไอดีผมเกียร์น้อยแบบน้อยมากๆโดยที่โทวะเนี่ยเกียร์แบบ basic สุดๆเลยนะครับแล้วก็เอลซ่าก็มีดีแค่ช่องหน้านะครับไซซึนะก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับผมดาวินชีนี่อาจจะดีสุด อาจจะดีสุดก็ได้อาจจะนะครับผมนะครับเพราะมีเงาด้วยนะครับเป็นเงายู ยูริโนะหรือเปล่าใช่แหละ นะครับผมแล้วก็เป็นเจ็ตแสงนะครับเกียร์ก็ไม่ตรงสายแล้วแต่ว่า อ่ามันเกียร์ดีก็เลยใส่ให้ มัน บอสเคก็เหมือนจะเป็น basic พื้นฐานครับมูเยลลี่ก็ไม่ได้ดีนะครับผมเอลิสนี่ก็เป็นเกียร์โง่เลยนะครับโดนโจ้ก็เป็นเกียร์ basic พื้นฐานนะครับแล้วก็เอา อ่าบรานั่งมายากลหรือบราวแสงก็จะดีนิดนึงนะครับผมดีดีนิดนึงช่องหน้าผมดึงมาจากโทวะเพราะว่า อ่าผมด้วยตัวที่มันเวลร้อยสี่สิบก็เลยต้องหาสร้าง Ranger ใหม่ให้มันหน่อยนะครับผมมันจะได้แบบเรียกไวๆนิดนึงนะครับแล้วก็ เลือดก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับหกสิบล้านก็ผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับยืนได้ยืนได้ นะครับเพราะว่า ตัวมันเนี่ยมี buff เกราะเลือดนะครับดังนั้นยืนได้นะครับยืนได้โอเคเลยใช้ได้นะคือที่ผมชอบดาวแสงผมชอบที่ skill หนึ่งมันอ่ายิงก็คือเขาประมาณสี่ร้อยห้าสิบจุดครับยิงแบบยิงลึกมากยิงสี่ร้อยห้าสิบจุดยิงลึกมากครับผมก็เลยแบบต้องอยากเอามาเล่นนะครับเพราะมันน่าจะปวดดีนะครับก็แล้วก็โดเรนโจมาเล่นนะครับเพราะมี stun นะครับ damage ค่อนข้างหนักโดเรนโจนะครับผม ก็หลายๆอย่างหลายตัวที่ผมอยากลองกลับมาเล่นเยอะมากนะอย่างอ่าเอลิสเนี่ยเอาจริงนะผมว่าตัวมันเก่งตัวมันผลังดีนะครับแต่คนไม่ค่อยใช้เพราะว่า ตัวมันมีข้อจำกัดเยอะ นะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็พูดมากเลยนะครับสวัสดีครับ